เราต้องรีบไปดู
ทำไมเป็นคนตัวใหญ่อ่ะ
ไม่รู้สิ มันเกิดอะไรขึ้น เราต้องไปดูก่อน ต้องเข้าไปดูที่โรงเรียนนะ เพราะว่าผอ.อยู่ที่โรงเรียน
ใช่เหรอ
ใช่
ไหนอ่ะ
นี่ไง ถึงโรงเรียนแล้ว แต่ว่า เอ๊ะผอ.ตัวใหญ่อยู่ไหนอะ
นี่ไง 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 นี่ไง
อุ้ยนี่ไงผอ.ตัวใหญ่จริงๆด้วย
ว้ายทำไมตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เพื่อนๆระวังตัวกันด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ระวังผอ.ตัวใหญ่จะเหยียบเราอะสิ
เพื่อน อ้าว เพื่อน เพื่อน เพื่อนอย่าเข้าไปใกล้
มาเร็วมาเร็ว เพื่อนเราจะทำยังไงดี
เพื่อนอย่าเข้าไปใกล้นะ
เราจะช่วยผอ.คนนี้ได้ยังไงดีอะช่วยให้เขากลับมาตัวเล็กเหมือนเดิมเนี่ย
ไม่รู้สิ
ผอ.ไปกินอะไรเข้าอุ้ย โอ้ยผอ.
โอ๊ยเตะหนูทำไม
ต้องกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดอีกแล้วผอ.ทำอะไรเนี่ย
ผอ.ตีเรา